สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยค่าย Honda มาแล้วครับ กับ Honda Civic FB ปี 2013 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปมือเดียว ตัวนี้งามมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ รถสวยสมบูรณ์สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ สีสวยเต็มนะครับ คันนี้ 345,000 บาทนะครับ ผ่อน 6,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ปี 2013 นะครับ เป็นตัวท็อป Navigator นะครับ FB มาแล้วครับ FB สวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ มาชมมาเช็คนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง รถสวยสภาพงามไมล์ประมาณ 190,000 กิโลเมตรนะครับ ยางใหม่แม็กใหม่ชุดแต่งใหม่นะครับ จัดให้เต็มๆ สุดคุ้มแน่นอนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ใครชอบ Honda ใครชอบ FB มาแล้วครับมาแล้วนานๆจะมีมานะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน ประวัติชัดๆ สภาพงามเกรด A มือเดียวป้ายแดง รถดีมาฝากสมาชิกนะครับ คันนี้ Navigator โรงงานนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังประวัติก็ชัดสภาพก็งามราคาก็น่าจับจองนะครับ ลองเช็คราคาเช็คสภาพได้ครับ แบบนี้สภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเกรด A ตัวนี้ Top Navigator ปี 2013 1.8e นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สีสวยเต็มภายในสวยอ้อไมล์แท้นะครับ 220,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ 220,000 กิโลเมตร ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ทรงสวยๆ แบบนี้นะครับ ใส่ล้อแม็กจัดทรงใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ หนุ่มๆ ท่านใดกำลังหา FB มาแล้วครับ มีคนถามหาเยอะ เวลามาก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ บางทีก็หาคนถามไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ รับประกันได้รถแน่นอน ผมเปิดช่องมาแล้ว 5 ปี ใครที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าภายในสวยภายนอกก็งาม ราคาสภาพประวัติครบชัดแบบนี้ ขัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมขัดและเช็คมาเรียบร้อยการันตีครับว่าไม่เคยชน รถสวยสภาพดีราคาจับจองได้เลยครับ แบบนี้ใครหา FB นะครับนานๆจะมีมานะครับ บอกเลยว่าไม่ได้เจอบ่อยๆ และสภาพแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆครับ นี่เลยครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูได้นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เราคัดรถสวยเช็ครถงามมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่เนี่ยครับนี่ถ่ายรูปมาทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับน็อตไม่ขันหน้าไม่ขันก็ลองชมมาดูได้นะครับ ใครอยู่บ้านไกลรอรับรถได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับกับ Honda Civic FB นะครับ FB ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงสวยจัดสภาพงาม ชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งใหม่นะครับ แล้วก็ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ งามๆเลยครับ นี่เลยครับสวยมากๆ